ในแนวทางของการทำ competency เนี่ย competency มีอยู่ สาม ประเภท ผมเชื่อว่า จากการที่ได้ฟังใน อี พี ก่อนๆหน้ามาเนี่ย ท่านจะจำได้ว่า competency เนี่ยมันจะมี core competency มันคือความรู้ทักษะหรือว่าพฤติกรรมการทำงานก็ได้ ของพนักงานทุกคนในองค์กรที่ต้องมีเหมือนกันหมด ซึ่งอาจจะมี พฤติกรรมการปฏิบัติอะไรต่างๆ หรือระดับของความรู้ความเข้าใจที่แตกต่างกันตามตำแหน่งของพนักงาน นะครับ แล้วก็จะมี functional competency นะครับ ซึ่งก็จะแยกออกเป็นประเภทย่อยอีก ซึ่งเดี๋ยวผมมาทบทวนให้ฟัง และก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า managerial หรือ leadership competency ก็จะเป็นเรื่องของ ทักษะเชิงการจัดการ เราก็จะมักจะเรียกมันว่าสมรรถนะเชิงการจัดการหรือสมรรถะทางการบริหาร ซึ่งมันก็จะเป็น ทักษะเชิงการบริหารจัดการที่คนซึ่งเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการผู้บริหาร จะต้องมีเท่านั้นนะฮะ ส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือ functional competency มันคือความรู้ทักษะหรือว่าพฤติกรรมการทำงานที่ต้องมี ตามตำแหน่งงาน บางทีก็เรียกว่าตามสายงานนะครับ แต่ว่าไอ้ functional competency เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบย่อย แบบแรกเลยก็คือ common functional competency หรือว่าความรู้ทักษะ หรือว่าจะเป็นพฤติกรรมการทำงานก็ได้ที่ คนในแผนกคนในฝ่าย หรือคนในสายงานมันจะต้องมีเหมือนกันหมดเลย เช่นคนทำงาน เอช อาร์ เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในแผนก เอช อาร์ เอ็ม อยู่แผนก เอช อาร์ ดี หรืออยู่ในแผนก โอ ดี หรืออยู่ในแผนกใดก็ตามนะครับ จะต้องมีทักษะการให้คำปรึกษายกตัวอย่างนะครับ คนที่ทำงานด้านจัดซื้อเนี่ยแม้ว่าจะอยู่จัดซื้อในประเทศ จัดซื้อต่างประเทศ จัดซื้อ raw mat จัดซื้ออุปกรณ์สำนักงาน หรือจัดซื้ออะไรก็ตาม ก็จำเป็นต้องมีทักษะ การเจรจาต่อรองอย่างเงี้ย อันนี้คือจะต้องมีตามสายงานตามฝ่ายหรือตามแผนก แต่มี functional competency อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันต้องมีตามตำแหน่งหน้าที่งาน เราเรียกมันว่า specific functional competency นะครับ เช่น คนที่ทำงานด้าน เอช อาร์ เอ็ม เนี่ย แล้วโฟกัสของเขาก็คือการทำงาน recruitment and selection หรือการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ย เขาจะต้องมีทักษะด้านการสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน เขาจะต้องมีทักษะการสกรีนเรซูเม่หรือประวัติของผู้สมัครงานยกตัวอย่างอีกแบบเนี้ย นะครับ เอาแล้ว skill matrix เนี่ย มันเทียบได้กับอะไร นี่คือโจทย์ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะ skill matrix เนี่ยมันเทียบได้กับตัว specific functional competency นะ ในมุมมองผมนะ คือเวลาเราทำ competency เนี่ย เราอยากที่จะลงรายละเอียดให้ถึง specific functional competency เพราะมันคือความรู้ทักษะหรือว่าพฤติกรรมการทำงานเนี่ยนะครับที่มันจะต้องมีตามตำแหน่งหน้าที่งานจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่อง skill matrix เราก็จะโฟกัสไปที่ทักษะที่ต้องมีตามตำแหน่งหน้าที่งาน วิธีการวิเคราะห์ของมันเนี่ยจะ แทบจะคล้ายกันเลยก็คือ มันจะเอาตัว เจ ดี นะครับ เอาหน้าที่งานเอากิจกรรมงานมาวิเคราะห์ผลที่คาดหวัง แล้วก็ไปกำหนดรายการทักษะออกมา นี่คือในแนวของ Skill Matrix ถ้าในแนว Competency เนี่ย มันก็จะเอามากำหนดรายการความรู้กำหนดรายการทักษะรายการพฤติกรรมการทำงานที่พึงประสงค์ตามตำแหน่งหน้าที่งานนั้นออกมานะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ตัว Skill Matrix เนี่ย มันจะโฟกัสไปที่ตัว skill งั้นก็แปลว่าถ้าหยิบ Functional Competency ออกมาดูเฉพาะ skill เนี่ยนะครับ แล้วเอามาทำใน way ของ Skill Matrix นะครับ มันก็คือส่วนที่เทียบเคียงกันได้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าพอพูดถึง competency เนี่ยนะครับ competency มันจะมีวิธีการทำของมัน การกำหนดระดับของมัน วิธีการกำหนดตัวชี้วัดของมัน ซึ่งอาจจะแตกต่างจากระบบของ Skill Matrix นะครับ แต่ถ้าจะเทียบเคียงกันเนี่ย ผมเทียบเคียงกันว่าการทำ functional competency ก็ทำในโหมดของ competency ส่วนถ้ามาดูกับ skill matrix เนี่ย skill matrix มันก็เทียบกันได้ เพียงแต่ว่าวิธีการทำมันแตกต่างกันตามลักษณะของการทำ อันนึงก็เป็น competency อันนึงก็เป็นการทำในแนวของ skill matrix ซึ่งผมได้คุยให้ฟังใน อี พี ที่ สิบสาม หรือ อี พี ก่อนหน้านั่นเองนะครับ อยากให้ฟังทบทวนสักนิดนึงนะครับ นั่นคือประเด็นที่อยากให้ท่านเรียนรู้และทำความเข้าใจใน อี พี นี้ครับ